คนแบบนี้ถ้าปล่อยไปเนี่ย มันก็จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไป เอาจริงๆทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน บิดเบือนเขานะครับ หาว่าอ่า หาว่าอะไรนะป้าไทยบ้านเป็นสาเหตุนะครับ ที่ ที่ให้เขาจากไปเห็นไหมมันว่า อ่า <laughs> มันว่าอย่างนั้นนะครับ ดูซินะครับมันโยงเข้าไปเลยนะครับเอ่อว่าป้าเนี่ยมีวางแผนงานนะให้ป้าท้ายบ้านเนี่ยนะครับดำเนินการนู่นนี่นั่นดูที่มันพูด เออ เห็นไหม ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเจอหน้าก็คุยทักทายเห็นไหมล่ะมีอะไรไหมไม่มี <laughs> สวัสดีบับเบิ้ลบีนะครับ ไม่มีแต่นี่มันทนไม่ไหวไง เออมันทนไม่ไหวไง มันบอกว่า เออเขาออกไปเนี่ยก็เพราะปัญหานะครับเออมีประเด็นมีปัญหากันนะครับ เขาจำเป็นต้องรีบออกไปแล้วมันก็บอกว่าออกไปเลย ให้ออกไปเร็วๆเลยเออ นะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเขาว่า เขาพูดมานะก่อนหน้านี้เขาพูดมานานแล้วว่าเขาต้องไปเขาพูดว่าเขาวางแผนแล้วว่าจะเลี้ยงลูกยังไงแต่ถ้าอยู่ที่เนี่ย นะอยู่ที่เนี่ยเขาก็เลี้ยงแล้วไม่มีปู่ย่านะครับไม่มีคนมาช่วยดูแล อ่าเห็นไหมล่ะแล้วที่นู่นน่ะก็ต้องมีภาระหน้าที่ต้องต้องดูแลกิจการอะไรต่างๆเขาก็บอกล่วงหน้าไปนานแล้ว แต่มันไม่เข้าใจหรือไงเนี่ย เออเออ เอาไหมนะหลามเลยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอแม่ทุมน เออแม่ทุมนโหดนะเนี่ย <laughs> เอาโหดเลยเหรอ บิ๊กบูม มันมันเป็นคนที่พูดง่ายมันมโนไงมโนให้เขาไปไงมโนล่วงหน้าว่าเขาต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นนะครับเออ เขาไปเนี่ยต้องมีสาเหตุนู่นนี่นั่นคือจะมโนไปว่าต้องมีสาเหตุแบบนี้แบบนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีอะไรกันเลย <coughs> เอาจริงๆไม่เห็นเขาจะมีปัญหาอะไรเลย เออเขาขายที่ดินขายที่ขายทางเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปอยู่แล้วเขาบอกว่าที่เขาขายเนี่ยเขาเพราะอะไร เข้าไปทำคลิปนะทำคลิป นะคะให้ทำอ่าให้ได้ลูกเขาต้องใช้เงินมหามหาศาลเลยเขาพูดอย่างเงี้ย มันไม่มีเงินตรงนั้นนะครับ หมดเงินเป็นล้านอ่ะ เออเฉพาะลูกของเขาทำหมดเงินเป็นล้านอ่ะ แล้วการเลี้ยงดูเนี่ยเขาก็ต้องวางแผนล่วงหน้าว่าเออเขาขายตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็จะเลี้ยงลูกเขาได้มีเงินก้อน เขาวางแผนทุกอย่างนะครับคนเรามันมีการวางแผนอยู่ล่วงหน้าแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องมีปัญหากับทางช่างใหญ่มันไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะ เออ มันมันไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น เอาจริงๆเขาเขาคุยกันมาก่อนหน้าแล้วคือเขาคุยกันตกลงกันเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วที่เขาไม่ได้มาถ่ายมาคุยมาอะไรตอนไหนก่อนที่เขามาแต่เขาไม่มาถ่ายทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมาถ่ายเพราะว่าเขาก็ปล่อยให้พวกเนี้ย เขาไปถ่ายกันพวก YouTube ทั้งหลายเขาก็ไปถ่ายกันเออเขาก็ทำของเขาถ่ายของเขาอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ว่าเขาจะมาเกลียดหรือรังเกียจหรืออะไรเนี่ยแตกแบ่งแยกกันไม่ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเขามาถ่ายเนี่ยคนพวกนั้นก็จะไม่มีคนดูน้อยลง เออเขาจะคิดอย่างนี้เขาก็เลยเขาไปถ่ายของเขาน่ะใครที่มาถ่ายช่างใหญ่ก็ถ่ายไปเขาไม่ได้มีปัญหานะครับวันหนึ่งวันดีวันดีคืนดีเขาก็ถ่าย เออเขาก็ยิงอ่าบินโดรนขึ้นไปเขาก็ถ่ายมุมกว้างมุมสูงไปแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้มีปัญหาแอดแอดดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันเลย <laughs> เออแต่พวกนี้เนี่ยเขาจะมโนไปด้วยไงมันจะส่องแล้วมันก็จะพูดไปว่าเขาน่าจะมีประเด็นนะครับนู่นนี่นั่นมันมีทุกคนแหละ เออ แม้กระทั่งอะไร แอดชิดเขากลับบ้านอ่ะมันก็หาว่าเขามีปัญหามีประเด็นนู่นนี่นั่นกัน ทุกคนที่มีปัญหาเนี่ยที่คนที่เขา ไปบ้านไปอะไรเนี่ยมันก็หาว่ามีประเด็นตลอด ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยแอดถึงแอดดูดูแล้วอ่ะ แต่คนพวกนี้มันสามารถจะพูดได้ไงทำให้เขา ถ้าเขาไปสนใจมันหรืออะไรเนี่ยทำให้การ กินแหนงแคงใจหรือเกิดการระแวงกันเกิดขึ้น แต่ที่ผ่านมามันไม่มีไงที่เราดูดูมันก็ไม่ได้มีอะไร ดูภาษากายเขาก็คุยกันเฮฮาปาร์ตี้นะทักทายกัน เออ คุณแม่เอฟใช่ครับผม มาขนของออกคนหนึ่งเขามอบกุญแจให้ป้าแตนไป ดูคลิปพ่อแม่คุณแม่ที่เน่งใช่ไหมใช่ครับผม พ่อเขานะที่แอดแอดเห็นเขานั่งทางข้างๆป้าใช่ไหมพ่อเขาใช่ไหมเออเขาก็คุยดีนะพ่อเขาก็คุยดีอยู่ คุยกับป้าแตนเขาบอกโอ้ก็ขอบคุณป้านะครับที่ อ่า อ่าดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับเออต้อนรับเขาอย่างดีนะครับก็เหมือนกับเป็นเครือญาตินะมาอยู่ด้วยกันมาต้องสามสี่ปีเนาะ เออ มันไม่ได้มีปัญหานะครับที่ที่ที่อยู่เนี่ยแต่ไอ้คนพวกนี้มันสร้างประเด็นให้เขาไง เออนี่แหละไอ้พวกเนี้ยปากปากไม่ดีนี่นะเออปากไม่ค่อยดีก็เป็นอย่างเงี้ย ปากไม่ดีไงเออถ้าปากดีจะไม่เป็นแบบนี้สิ คือไปชอบไปจุดไฟให้เขานะเมื่อ แต่เขาไม่ได้สนใจหรอก เขาเคยตอบโต้ไหมถามแค่นี้นะครับ <laughs> เอฟ ซี ถามว่าพี่เด่นเขาตอบโต้อ่าปอบไหมไม่เคยเขาไม่เคยพูดถึงด้วยซ้ำไปนะ ไม่เห็นก็พูดถึงอะ เอาจริงๆไม่มีนะ เขาไม่เคยให้ค่าเลยล่ะพูดง่ายๆเออแต่นี่มันพูดตลอดนะพูดถึงตลอดพูดเหมือนจะยุให้เขาพูดถึงอ่ะ เออยุยุ ยุอารมณ์ยุอารมณ์ให้เขาพูดถึง แต่เขาก็ไม่พูดเลยอ่ะไม่พูดถึงเลยโอ้แสดงเขาไม่ให้ค่าเลยนะ เออเฉยๆเลย เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้ เออเขาพูดเขาไม่ได้เคยทำคลิปพูดถึง นะครับเรื่องพวกนี้เลย เออ ไม่เคยเลย ที่ที่ดูดูนะ ก็ก็ เอฟ ซี กลองดูนะว่าพี่เหน่งเขาเคยพูดถึงอ่าปอบเหลืองไหมไม่มีนะ ไม่เคยเห็นเขาพูดถึงแม้ครั้งเดียวก็ไม่เคย ขนาดนี้มันตอบโต้สมัยอะไรนะ สมัยตาเขาหนีออกจากบ้านโอ้โหมันพูดซะเสียมนุษย์มนาเลยนะ <laughs> เออแต่เขาก็ไม่พูด ไม่พูดถึงมันเลย เออเห็นไหมเขาไม่ให้ค่าเลยคนคนนี้ก็ไม่ให้ค่าจริงๆ เออมันก็พยายามพูด ตังเลยนะครับ เขาไม่ให้ค่านะเอ้าทั้งใช่นะครับแอดคุณดวงจันทร์นะแอดก็ว่าอย่างนั้นเพราะอะไรแอดไม่เคยเห็นเขาพูดถึงเลย ไม่มีโต้ตอบแม้แต่คำเดียวอ่ะ เออไม่มีเลย มีแต่คนอื่น นะครับที่โต้ตอบกับมัน ช่างใหญ่เขาก็โต้ตอบกับมันน้อยมาก เออโต้ตอบมันน้อยมาก เออแต่แต่นี่มันโอ้โหพูดดุดันมากแต่ เอฟ ซี นะแอดคิดว่าเขาจะเก็บอะไรไว้สักอย่าง <laughs> เออรอให้เรื่องนี้มันผ่านไปก่อนเนี่ยเขาจะ ทบต้นทบดอกหรือเปล่าแอดไม่รู้นะเออทบต้นทบดอกหรือเปล่าไม่รู้ สุมนนะครับสุมนนะครับคุณ แอดสุนะครับสวัสดีครับผม เราไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าช่างใหญ่เขาคิดยังไงนะเออเขาคิดแบบไหนคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับแอดไม่รู้นะ เออแต่เขาก็โต้ตอบนิดๆหน่อยๆแต่ขานี้เขาพูดทุกวัน <laughs> เออพูดทุกวันหาทุกวัน คือหาเรื่องหาราวให้ตัวเองนี่แหละไม่ได้ไปหาอะไรให้ใครอ่ะเออ ใส่เรื่องใส่ราวให้ให้ตัวเองนี่แหละสวัสดีคุณอำไพด้วยนะครับผม นะ เอาเรื่องเอาพวกนี้เอาพวกนั้นมาใส่มาโยงเข้าหากันเพื่อจะให้มันมีประเด็น เอ่อเพื่อให้ เอฟ ซี เข้าไปดูไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ให้ เอฟ ซี เข้าไปดู เข้าไปลุ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะโดนด่าหรือเปล่า <laughs> โดนแน่นอน เออ ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นบัมบี มันเป็นแบบนั้นเลย เออ มันเป็นแบบนั้นเลย ที่มันเล่นงานเขาทุกวันนี้มันก็เป็นแบบนั้น หาหาพูดง่ายหา หาเหาใส่หัวตัวเอง เอฟ ซี เฮ้ย มันไม่ได้คิดยากอะไรเนี่ยใช่ไหม วันๆก็หาเหาใส่หัวตัวเอง มันก็คันสิจะเหลือไหมล่ะ <laughs> เออนะ พอมันเกิดเรื่องเกิดราวเกิดประเด็นขึ้นมาเนี่ย จะไปโทษใครก็ไม่ได้เลยนะ เอาจริงนะ แอดพูดได้เลยนะ จะไปโทษคนนู้นคนนี้ว่าเขาทำหรือเขาด่าหรือเขาตำหนิติติงว่านนเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้แน่ๆนะ เพราะว่ามันเป็นคนหนึ่ง มันเป็นคนก่อเรื่องก่อนทุกครั้งด้วย เป็นคนหาเรื่องหาราวทุกครั้งด้วย พอเกิดประเด็นมันก็จะลอยตัวนะ มันก็จะบอกว่ามันไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย เออ มันเคยพูดแบบนี้ตลอดว่า มันก็ไม่ได้ตำหนิติติงอะไรนะ แต่ตำหนิติติงขี้หมาอะไรมันพูดไปแล้ว เออ มันไปเล่นงานเข้าไปแล้ว มันก็จะบอกว่ามันไม่ได้ไปว่าอะไรรุนแรงนะ เออ แค่ แค่ติติงเล็กๆน้อยๆ มันว่ามันไม่เล็กน้อยนะ สำหรับคนที่เขาโดน เขาพูดเลยว่ามันไม่เล็กน้อยแน่นอน เออ เพราะอยู่ๆเนี่ย เขาไม่เคยให้ค่า ไม่เคยพูดถึงมัน อยู่ๆมันมันจะมา อ่า พูดถึงเขาทำไม อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยออกลูกโลเลนะครับ ออกลูกเกเรนะ เออ เวลาเขาว่ามันบ้างนะ โอ้ มันโมโหโกธาใหญ่ <laughs> มันด่าเขา เออ ด่าเขาเละเทะเลยล่ะ เออ คือหุ่นไม่ให้นะครับ ร่างกายก็ไม่ให้ แต่ใจมันรัก ใจมันสู้ <laughs> ใจมันสู้มาก ร่างกายไม่ได้เลย อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง สภาพร่างกายก็ไม่ไหวสักอย่าง แต่ใจมันสู้ ใจมันเกินร้อยจริงๆ ยอมรับมันตรงนี้แค่นั้น มีแต่ใจ ไม่มีอะไรเลยอย่างอื่น ใจกับปากแค่นั้นเอง เออ แต่ว่าอย่างอื่นไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง สมกสมกับที่คนอื่นเขาพูดบอกว่า ไม่เห็นมันไปช่วยลูกนอกไส้สักเรื่อง ไม่เห็นไปทำช่วยเหลืออะไรเลย เออ มีแต่หาเหาให้ เออ หาเหาให้เฉยๆ สร้างประเด็นให้ อยู่ไป อยู่ไปก็สร้างแต่ปัญหาให้ เออ ก็ไม่รู้ว่าจะคบกันไปเพื่ออะไร มันบอกว่าคบเพื่อความ เพราะว่าจริงใจต่อกัน จริงใจขี้หมาเนี่ย <laughs> เออ คนเราจริงใจกัน มันต้องไม่เป็นแบบนี้ไง มันต้องให้มันมีประโยชน์มั่งสักหน่อย แต่นี่ไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่างนึง จริงใจตรงไหนวะ จริงใจผลประโยชน์นะสิ พิมพาเนี่ยครับ สวัสดีครับผม เออ จริง จริงใจ จริงใจผลประโยชน์เนี่ยถ้ามันไม่มีผลประโยชน์นะ เออแล้วก็อ้างบอกว่าเนี่ยที่มันไม่ไปมันบอกมันจะไปพูดเรื่องการเมืองการเมืองมันก็เกรงใจลูกพี่เกรงใจสุดหล่อเขาว่างั้น ไม่เกี่ยวเลยคุณไปพูดได้นี่การเมืองมันไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นทุกคนพูดได้หมด เออ มันไปพูดสิการเมืองอ่ะเขาให้พูดอยู่แล้วนี่ไม่มีใครเขาว่าอยู่แล้ว เออมันเป็นเรื่องของประชาชนมันกล้าไปพูดไหมล่ะ เออคุณไปติติงได้ดิการเมืองการเมืองพูดได้เลยไม่ต้องไปเกี่ยวกับขานั้นเขาไม่ได้ยุ่งกับการเมืองเลยเขายุ่งกับอิทธิพลมืด มันไม่รู้เรื่องเหรอเขาไปยุ่งกับเกี่ยวกับอิทธิพลมืดนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองตรงนั้น การเมืองก็เล่นนู่นในสภาไปเลยนะครับเออบริหารอะไรยังไงก็ว่ากันไปตรงนั้น เอาไปไหมล่ะไม่กล้า เออใจไม่ถึงนะครับ รัศมีนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละปัญหานะครับ เอฟ ซี นะครับ เออ หาแต่เรื่องแต่ราวนะครับ มันไม่กล้าหรอก ใช่ดิไม่กล้าเนี่ยมันบอกว่าเกรงใจ เอ่อเกรงใจสุดหล่อ <laughs> ไปเกรงใจอะไรเขาไม่ได้เล่นอะไรนี่ เห็นไหมเขาสมัครอะไรเขาเขาไม่ได้ได้นี่เขาไม่ได้มีปัญหากันตรงนั้นเลยที่เขามีปัญหาเขาก็เล่นอยู่ก็คือ อิทธิพลมืดเนี่ย นะ เขาก็มีปัญหากันตรงนั้นเขาเล่นใหญ่อยู่แล้วนะครับเออถามว่ามันไปช่วยเขาไหมนะมันก็ไม่ช่วย <laughs> เออเพราะมันไปไม่ได้ตังค์มันจะไปเพื่ออะไรแค่นี้ง่ายๆเองไม่ได้คิดมากเลย ง่ายๆไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นคิดแค่นี้ก็พอแล้วว่า มันไม่ไปก็เพราะมันอยู่ที่เนี่ยมันปลอดภัยถึงจะเสี่ยงบ้างเป็นบางครั้งนะครับแต่มันก็ยังดีกว่าไปทางนู้นนะอันนั้นนะเต็มเต็ม อ่ะจริงๆ อิทธิพลมืดเต็มเต็ม เอ่ออิทธิพลใหญ่ด้วย เออ แกไม่มีอันจะกิน ก็อย่าลืมนะคุณประสงค์นะครับอย่าลืมนะว่าถ้าด่าเขาเนี่ย เขาก็เล่นงานเอาได้นะ <laughs> เออมันคุ้มกับค่ากับข้าวเพราะเผลอค่ากับข้าวอาจจะแพงก็ได้นะ ค่ากับข้าวเนี่ยอาจจะแพงขึ้นมาก็ได้ไม่แน่ เออคิดว่าจะหาค่ากับข้าวเนี่ยไม่แน่นะอาจจะเสียค่ากับข้าวไปอีกนะ เออ ใช่เขาเขาไม่เอาอยู่แล้วเขาจะเอาไปทำไม ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเลยแอดว่าเขาทิ้งไปนานแล้วมันก็ยังพูดถึงเขาอยู่ตลอดนั่นแหละ ถามว่าทำคุณประโยชน์อะไรให้เขาบ้างไม่เห็นมีสักอย่าง เอฟ ซี เออไม่เห็นมีสักอย่างหรือทำคุณประโยชน์ที่จะมามั่วอยู่แถวเนี้ยไม่จำปาดงก็สี่กอไม่สี่กอก็วงแหวนรอบนอกก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ไปไหน